สวัสดีตอนเย็นวันเสาร์ครับผมทุกคน ตอนนี้ก็เป็นเวลา ใกล้ๆหกโมงเย็นแล้ว โอ้ พี่หมาตาเกลื่อนอยู่เนี่ย พี่หมาก็รีบเลยนะ อืม อืม รีบทัก โอ้ว่าไง แจ็คสัน แจ็คสัน แจ็คสันกับพี่มาร์ค เขาเห็นผมยืนเกลื่อนเนี่ยเขารีบ มานี่เลย อะไรมาเวล เธอก็เหมือนกันนะ พี่มาร์ค มาเด็กๆมานี่ มานี่กัน แม็กกี้ แม็กกี้มานี่ แม็กกี้มานี่ หมาตานี่ โอ้ แม็กกี้ อ้วน อ้วนตุ๊ตา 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 พี่มาร์ค แม็กกี้ มานี่ โนะ พี่มาร์ค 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 อ้าว พี่มาร์ค พี่มาร์คขึ้นหลังเลย โอ้ย พี่มาร์ค ไอ้น้องไม่ยอมแล้ว อ่ะ ลงกัน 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 อ่ะ ลงกัน ลงกัน โอ้ เนี่ย พี่มาร์ค พี่มาร์คก็จะขึ้นหลังดูดิ อ่ะ พอ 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 หยุด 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 อ๋อ อ๋อ พอ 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 หยุด นั่งดีๆ อืม เอาตั้งแต่นั่งกันตรงนี้ นั่งตรงนี้ อืม อ๋อ หยุด อืม เนาะ อืม อืม หยุด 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 อืม เนาะ ทำมาหาหมัด หยุด นั่ง หยุด เนาะ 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 ขอร้อง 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 อืม มันกัดตานะเนาะ เดินไม่ใช่กัดพี่ม้านี่มันโดนตา อืม พี่ม้า ทำไมพี่ม้ามากัดเขา พี่ม้ากัด พี่ม้า อืม พี่ม้า พี่ม้าไม่ใช่ตัวเล็กๆเหมือนโนะนะ พี่ม้าตัวใหญ่ อืม ก็หยุดหยุดหยุดโนะโนะโนะ หยุด นี่ หยุด ตาลุกแล้วเนี่ย ตาลุกแล้ว เธอเนี่ย เนาะ เธอจะ เนาะ เธอจะขึ้นหลังพี่มาร์คเลยเหรอ เดี๋ยวพี่มาร์ค กอดกัน พี่มาร์ค โอ้ พี่มาร์ค พี่มาร์คขึ้น ทุกคน พี่มาร์คเลยพี่มาร์คอ่อนมากเลยอะพี่มาร์ค เอาละนั่ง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  นั่งดีๆนั่งดีๆนั่งดีๆอย่าอย่าอย่าขึ้นอืม นั่งลง นั่งลงจ้ะ จ้ะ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  หญิง พี่หมา เจสัน เจสัน มานี่มานี่ มานี่ พี่มาร์กจะอ้อนใหญ่เลยนะพี่มาร์ค แหม ตั้งแต่ทำหมันมานี่อ้อนมากเลยทุกคนพี่มาร์คนี่ให้ผมกอดตลอดเลยนะ ก็กอดแล้วไงพี่มาร์ค พี่มาร์ค หญิง หญิงมานี่หญิง หญิงมานี่หญิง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  ตามีอะไรจะเล่า มานี่มานี่นี่เห็นไหมกระโดดลงมา ตามีอะไรจะเล่าให้ฟังหญิง ตามีอะไรจะเล่าให้ฟัง อืม วันนี้คุณปู่คุณย่าโทรมา เขาถามถึงหญิงด้วยคุณปู่คุณย่าถามถึงหญิงด้วย อืม ยังไงลูก เนาะ อ่า เออ เจสัน เจสันมานี่เจสัน มานี่เจสัน มานี่ เอามานี่มานี่กัน เอาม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 าเออเจสัน เจสัน คิดถึงตาเลยเจสัน เจสัน ดีจ้าแม็กกี้ สุดหล่อสุดหล่อหมาไทย แม็กกี้แม็กกี้ดูพวกนั้นเล่นดิใช้พลังอ่ะ หยุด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  พูดไม่เคยฟังเลย แม็กกี้ตาขอนั่งด้วยนะแม็กกี้นะ ไม่ไหวแม็กกี้ พวกนั้นเล่นกันแบบบุ้มบ้ามบุ้มบ้ามเลย แม็กกี้ อืม อืมแม็กกี้อืม อืมแม็กกี้ พี่มาร์คพี่มาร์ค พี่มาร์คอย่าใช้เสียงแบบนี้นะพี่มาร์คตาไม่เอานะไม่ปลื้มนะ รู้ อืม อืม รู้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 ว่ารักตาอืมตาก็รัก รักทุกตัวแต่พี่มาร์คอย่านี้รักพี่มาร์คต้องแบ่งให้น้องด้วย อืม มานี่มานี่มานี่ แม็กกี้มานี่มาตานี่แม็กกี้ แม็กกี้มาตานี่ เร็ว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 แม็กกี้ มานี่มานี่โอ้โห อืมตาก่อนอืมตาไปไหนเมื่อกี้เมื่อกี้ไปไหนเมื่อกี้ไอ้อ้วน อ้วนเมื่อกี้ เมื่อกี้ อุ้ยอ้วน แจ็คสัน ทำไมเมื่อกี้แบบ ทำไมเมื่อกี้หล่อจังเลยอืมเมื่อกี้กินอะไรถึงหล่อ <laughs> เมื่อกี้ว่าก็กินอาหารตายครับอืมอืมอืมชื่นใจชื่นใจชื่นใจเมื่อกี้ อืม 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 ยังไง เมื่อกี้เมื่อกี้คนเขาสวยครับทุกคน นึกถึงตอนเขาเป็นเด็กน้อยนะเด็กน้อยนี่คือผมเครียดมากตอนที่เขา มีปัญหาเรื่องผิว แต่ตอนนี้เขาเป็นหนุ่มหล่อแล้ว แจ็คสัน แจ็คสันเธอทำอะไร เธอทำอะไร แจ็คสันบอกว่าตาผมอยากนอนดินมั่งอ่ะอืมอืมอืมแจ็คสันนอนดิน นอนดินโชว์เลย วันนี้ตาอนุโลม อนุโลมให้นอนดินได้ ตาอนุโลมให้นอนดินได้อืมตาผมขอบคุณตามากเลยอืมผมอยากนอนเล่นดูอืมโอเค ปกติผมก็จะ อ่า เวลาหมาเล่นดินผมก็จะเอ่อดูไม่ได้ดูแล้วก็คือเหมือนประมาณห้ามนั่นห้ามนี่เหมือนเด็กน้อยอ่ะ เขาบอกเขาอยากเล่นมั่ง พี่หมาพี่หมาหยุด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 เดี๋ยวนี้หยุด หญิงทำหญิงเล่นนะอย่าเล่นแรง หยุดเดี๋ยวนี้ หญิงเธอเป็น เธอเป็นหญิงนะเธออย่าไปเล่นอะไรรุนแรงงั้น นอพี่มาร์ค เล่นอย่าเล่นนะไปเล่นกันนะเนาะหญิงหญิงเธอก็ใช่ย่อยนะเธอนี้อาปากที่แบบอืมตาอืมตาเห็นหนูด้วยเหรออืมหญิงหญิงหญิงมั้ยเนี่ยหญิงหญิงหญิง หญิง อืม หญิงก็อยากเล่นนะเขาหญิง เนาะ ทุกคนเราไปหาคุณชายดีกว่า คุณชายมาเวลมาเวล มาเวลใกล้แล้วนะ มาเวล ใกล้แล้วนะ ใกล้จะไปเสริมหล่อเลยนะมานี่ก่อนนี่มาตานี่มาเวล มา มาเวล มาเวลเธอเป็นไงมั่ง เหนื่อยเลยนอนอุตะเลย อืมทุกคน มาเวลเหนื่อย เหนื่อย เหนื่อยมากเล่นจนเหนื่อยนะ อืมดูดิ <laughs> ลิ้นแหกแหกเลย มาเวล ไงน้ำโชคไงลูก ไงน้ำโชค เล่นกันจนหอบ ตอนเย็นๆนี้เขาจะชอบเล่นกันโชว์พลัง ทุกคน ดู ดูพวกเด็กๆเขาพักกัน เขาเล่นกันเหนื่อยแล้วเมื่อกี้ เมื่อกี้มีแต่เสียงตา เสียงตาห้ามน่นห้ามนี่ เขาเล่น เล่นใช้พลังนะ คือใช้พลังกันเยอะ อืมตอนนี้พักกันแล้ว เป็นยังไงมั่งฮะเหนื่อยไหมเห็นไหมตาบอกว่าอย่าเล่นกันแรง อืมดูพี่มาร์ค พี่มาร์คนี่ก็โชว์พลัง แม็กกี้ แม็กกี้สุดหล่อพี่มาร์คแหมพี่มาร์คใช้ชำเลียงมองเลยนะ มาเวลมาเวล อะไรติดหูเนี่ย มาเวลดูดิ เปียก หญิงหญิงเธอ หญิงอย่าเล่นไปแย่ไปเล่นกับเขาเลยนะหญิงเดี๋ยวเธอก็ได้เจ็บนะ เล่นนะ โอ้โหเนาะ เนาะ ตา <laughs> อะไร เธอทำหน้าทำทางอะไรจมูกเธอไปโดนอะไรมาจมูกเธอเนี่ยฮะมีดินนะเธอไปขุดดินที่ไหนมาเนาะ เธอไปขุดดินที่ไหนมาแหมเดี๋ยวต้องล้างเท้าล้างเลยนะ อืม แล้วลุงแจ็คสันนะ อืม มันจะไปหาลุงแจ็คสันเนี่ย ลุงแจ็คสันยังนั่งอยู่เหรอ ยังนั่งอยู่ดินเหรอ มา ลุกมาได้แล้ว ลุกมา มันสกปรก ลุง มันสกปรกตาว่ามันสกปรกนะ ขึ้นมาดูดิเห็นไหมเห็นไหมมีแต่ดิน มาล้างน้ำได้แล้วป่ะ ไม่ไหวเด็กคนนี้ ก็เห็นไหมสมุนไพรเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะเอาสมุนไพรตะไคร้มาปลูกใหม่อีก ปลูกเพิ่มอีก เด็ก เอ้ยหยุดนะหยุด หยุด ไงกี่ มานี่กัน หยุด เอ้ หยุด ฟังตายไหมเนี่ยฟังไหม ครับผมแม่ครับผม ทุกคนเห็นไหมว่า นาโนะมีปลอกคออยู่ตัวเดียวเพราะนาโนะนางนางกากัน นางเป็น อะไรที่แบบเก่งอ่ะใครมาใกล้นางไม่ได้นะคือนางนาง นางไปจัดการคนอื่นได้แต่คนอื่นห้ามมานี่นะ คือของทุกคนนะขาดหมดอ่ะ คือนางไม่กลัวใครเลยนะนี่นาโนะ คือ จริงๆนะพ่อกับแม่ผมก็ท่านน่ะก็โทรมา จริงๆพ่อกับแม่ผมก็จะซื้อซื้อให้อีกไอ้ปลอกคอแต่ผมบอกพ่อแม่ไม่จำเป็นไม่ต้องซื้อหรอกครับพ่อแม่เพราะว่าอ่าผมผมไม่ค่อยได้ใส่อีกอย่างคือเขาอยู่ อยู่หลังบ้านและอีกอย่างเขาเล่นกันหยอกกันแรงมาก็ก็จะขาดอีก เพราะว่าคือเราไม่ไม่จำเป็นอะสิ่งไหนที่ไม่จำเป็นผมก็เลยบอกพ่อแม่ไม่ต้องซื้อไอ้ปลอกคอนะอืม ก็ผมก็มีอยู่มีปลอกคอที่ไว้สำหรับไป เอ่อจูงไปหาหมออะไรเนี่ยมีอยู่ครับผม แต่ถ้าอยู่หลังบ้านผมก็ไม่ใส่เขาอีกอย่างคือเขา ก็ คือเขา เขาไม่มีปลอกคอเขาก็จะรู้สึกแบบสบายอะสบายคอยกเว้นคุณนาโนะเขาเขาจะเป็นอะไรที่ <laughs> เขารักษาของเขาดีไง อืม นี่น้ำโชค น้ำโชค ปู่กับย่าโทรมาเมื่อตะกี้ ปู่กับย่าบอกว่านำโชคเป็นยังไงมั่งถุงเท้านำโชคอะ เปลี่ยนนะจะเปลี่ยนถุงเท้าไหม โนอะไรอะตาคุณปู่ย่าฝากเลยนำโชคไม่ฝากหนูเลย อืมโนถ้าเธอเก่งอยู่แล้วไงคุณปู่คุณย่าบอกเธอเก่งอยู่แล้ว เธอเป็นสาวมั่นอยู่แล้วอืมเธอดูแลพี่หญิงเนี่ยคุณปู่คุณย่าเขาขอบคุณนะโน มันเขาบอกว่าเธอนี่น่ารักมากเลยดูดูแลพี่หญิงและให้พี่หญิงหนุนตักอืมนะโนอมยิ้ม <laughs> อมยิ้ม อืม นาโนก็บอกว่าจริงนะ จริงนะตาคุณปู่คุณย่าพูดถึงหนูงั้นเหรอใช่ <laughs> ดูดูนางดิ แหม ดูดูน้ำโชคน้ำโชคเธอมองอะไรอะบ้องแบ้วขนาดนี้นะ นะสามหนุ่มรอตาตา ตาอะไรผมอยากนั่งตักตาหืมมาเวลเธอตัวเบลอเธอจะมานั่งตักตาอะไรนะเดี๋ยวเธอก็ห้องห้อง วี ไอ พี แล้วเธอทำตัวให้ดีนะ มาเวลตัวใหญ่ตุตะเลยเนี่ย มาเวล เอา <laughs> มาเวลเธอเดินน่ะ เธอเธอจะเหยียบจมูกหัวหน้ารองหัวหน้าแล้วนะ เออถ้านางโมโหฉันไม่รับผิดชอบเลยนะ พี่มาร์ค พี่มาร์คอะไรเนี่ย เล่นเนี่ยชวนน้องเล่นตลอดเลยเนี่ยจะเล่นเล่นกับหญิงแล้ว ดูโอ้ยน้ำโชคทำไมหนูน่ารักจังเลยดูทำหน้าดิเหนื่อยโอ้ยน้ำโชคน้ำโชค น้ำโชค อืม น้ำโชค ดูนะโชคเขาเหนื่อยเดี๋ยวเขาเล่นหอบเลยเขามานั่งพักเลย อืมพี่มาร์คเดินมาแล้ว ตา เงายา เงายาเดินอุ้ยอ้ายมาแล้ว ไหนไหนน้ำโชค ทุกคนดูน้ำโชคมองดิ ทำไมหนูน่ารักจังเลยนำโชคฮะฮะลิ้นสีชมพูเลยนะเหมือนตุ๊กตาเลยอะ เหมือนตุ๊กตาหมีเลยอ่ะฮะ <laughs> ดูดำหน้าดำตาดิ เนี่ย สองสาวนั้นหยอกกันอีกแล้ว อะไรมาเวล มาเวลอะไรมาเวลอะไรอะไรมาเวล หญิงนาโนะ หยุด หยุด อืมเล่นกันหยอกกัน อ๋อแม็กกี้ โอ้ เล่นกัน อันนี้ อันนี้หกโมงกว่าแล้วทุกคน เอามาล้างล้างตัว เอามาล้างเท้ากัน มาล้างเท้ากันแม็กกี้มานี่แม็กกี้มานี่แม็กกี้ เท้านี่สกปรกเนี่ยฮะ ล้างเท้ากัน ล้างเท้าก่อน ขุดดินมาเนี่ยจมูกดิ อืม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวกันครับ อืม แล้วข้างหลัง เมื่อกี้เธออย่าลงดินลงโคลนนะ โอเคหญิงเท้าเธอก็เปื้อนเนี่ย มามาวิวเท้าเธอเนี่ย มาใจสั่นไหมเนี่ยใจสั่นลูกใจสั่น ใจสั่นไหมเนี่ย เท้าเนี่ยโอ้ ใจสั่นเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ล้างเท้าก่อน ให้เท้าเปื้อนอีก โอเคไอ เนาะเนาะมานี่ มานี่ มานี่ เร็วเร็วเร็ว มานี่ มามาล้างเท้าดิอยู่ดิ มานี่มานี่พี่มา มาล้างเท้าก่อน เธอจะมาจัดง่ายจริงๆเนาะ เนาะมานี่เนาะเนาะมานี่มาล้างเท้า เนาะมาล้างเท้า เนาะมานี่ มานี่มานี่มา เข้าไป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 เข้ามาเร็วเร็วเร็วเข้ามาเร็วเร็ว